เสียงดนตรีเร็วๆเอฟเฟกต์ภาพ LAV 600 ยิง missile กลางป่าภาพเคลื่อนไหวสุดล้ำ ผู้บรรยาย เร็วตื่นเต้น ถ้าคุณคิดว่ารถถังเคลื่อนที่ช้า ลืมไปได้เลยครับ นี่คือ 2026 Thailand Missile LAV 600 รถเกราะเร็วแรงที่ผสมผสานความล้ำกับอาวุธสุดโหด มีทั้งระบบ missile และเทคโนโลยีสุดล้ำในคันเดียว มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมของกองทัพไทย แล้วคุณจะต้องตกใจกับราคาที่โหดพอๆกับสมรรถนะอยู่จนจบเพราะนี่คือสัตว์ร้ายที่คุณต้องดูด้วยตาตัวเอง ขีดขีดขีด Channel Intro ไทย เที่ยงคืน 30 นาทีถึงเที่ยงคืน 40 นาที โลโก้ UNIQUE CAR AUTOS ปรากฏพร้อมเสียงรถซิ่งเอฟเฟกต์ภาพรถหรูหลายรุ่นตัดต่อเร็ว ผู้บรรยาย น้ำเสียงกระฉับกระเฉง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ UNIQUE CAR AUTOS ช่องสำหรับคนรักรถทุกสไตล์รถใหม่รถหายากรถล้ำๆที่นี่เรามีหมดครับ ถ้าไม่อยากพลาดของโหดแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งไว้เลยนะครับ นี่คือ 2026 Thailand Missile LAV 600 ยานเกราะสุดล้ำที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก เพราะมันไม่ใช่แค่รถเกราะธรรมดา แต่เป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้เคลื่อนที่เร็ว ลุยได้ทุกพื้นที่และยังมาพร้อมระบบ missile ที่ทำให้ศัตรูต้องหนาวหนาวร้อนร้อน เจ้านี่เป็นยานเกราะล้อยาง 6x6 ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 600 แรงม้า สามารถวิ่งบนถนนได้ความเร็วสูงสุดประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบุกตะลุยเส้นทางออฟโรดที่ยากที่สุดได้สบายๆ เพราะระบบกันสะเทือนอิสระและยางกันแตก ต่อให้โดนยิงยางก็ยังวิ่งต่อได้ ระบบเกราะถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับกระสุนปืนเล็ก เศษสะเก็ดระเบิดและแรงระเบิดจากอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่อง ภายในรถกว้างขวางก็ว่าที่คิดรองรับลูกเรือ 3 คนและทหารพร้อมอาวุธอีก 6 คนสบายๆ ไฮไลท์ที่ทำให้ LAV 600 ของไทยรุ่น 2026 แตกต่างคือการติดตั้งระบบ missile แบบครบชุด ทั้ง missile นำวิถีโจมตีภาคพื้นดินและ missile ป้องกันภัยทางอากาศ ระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยสามารถล็อกเป้าหมายหอลายจุดได้พร้อมกัน แถมยังมีระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรดและกล้องภาพความร้อนที่ช่วยให้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พูดถึงราคาแล้วต้องร้องว้าวครับ เพราะแต่ละคันมีมูลค่าสูงถึง 90 ล้านบาท หรือประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันและระบบอาวุธที่ติดตั้ง สำหรับกองทัพแล้วถือว่าคุ้มค่ามากเพราะมันทั้งเร็ว เบาและทรงพลัง ประเทศไทยมีแผนที่จะใช้ LAV 600 ในภารกิจลาดตระเวนชายแดนการสนับสนุนกำลังรบเคลื่อนที่เร็ว และการป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ที่เน้นความคล่องตัวและการตอบสนองเร็ว LAV 600 จึงเหมาะสมมากกับแนวคิดนี้ ด้านดีไซน์ก็ดูล้ำสมัยไม่แพ้สมรรถนะ ตัวรถมีเส้นสายเฉียบคมสีดำด้าน หรือลายพรางแบบใหม่ทำให้ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ แม้จะเป็นยานเกราะแต่ภายในยังคงใส่ใจความสบายของลูกเรือ เบาะนั่งตามหลักสรีรศาสตร์ระบบปรับอากาศและการเก็บเสียงทำให้สามารถทำงานนานๆ โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเกินไป ลองจินตนาการว่าถ้าคุณเอาเจ้านี่มาขับบนถนน ทุกคนต้องหลบให้แน่นอนครับถึงแม้มันจะไม่ได้ขายสำหรับพลเรือน แต่มันทำให้คนรักรถหลายคนแอบฝันว่า ถ้ามีในครอบครองคงเท่สุดๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไม LAV600 ถึงเป็นยานเกราะที่หลายประเทศให้ความสนใจ เพราะมันรวมข้อดีของรถถังและยานพาหนะเร็วในคันเดียว น้ำหนักเบากว่ารถถังหลักแต่มีอาวุธครบมือพอจะรับมือได้ทุกสถานการณ์ 2026 Thailand Missile LAV600 ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือนวัตกรรมที่เปลี่ยนวิธีการรบในยุคใหม่ ราคาแรงแต่สมรรถนะก็แรงไม่แพ้กันครับ คุณคิดยังไงกับยานเกราะคันนี้ครับ ถ้าวันหนึ่งมีเวอร์ชั่นพลเรือน คุณอยากลองขับไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม UNIQUE CA AUTOS เพื่อไม่พลาดรถหายากรถโหดๆแบบนี้อีกครับ ผู้บรรยาย เร็วๆในตอนจบ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้เจอของล้ำๆแบบนี้ก่อนใครแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด ทั้งหมดนี้ 900 คำเต็มพร้อมให้ใช้พากย์เสียงและตัดต่อได้ทันที ขีดขีดขีด คุณอยากให้ฉัน เพิ่มบริฟภาพสำหรับทีมตัดต่อให้ด้วยไหม ทำเสียงพากย์ตัวอย่างไทย VO Demo เพื่อให้คุณฟังก่อน หรือให้ฉันทำสคริปต์ภาษาอังกฤษบวกภาษาไทยคู่กันเผื่อทำ2เวอร์ชัน ให้ฉันทำเวอร์ชันที่เร็วแรงและเน้นไวรัลด้วยไหมครับ จะได้เพิ่ม hook หอลายจุดให้โหดกว่าเดิม จะให้ผมทำแบบสนุกเร้าใจ วัยรุ่นชอบ หรือจริงจังดุดันแนวสารคดีทหาร แบบไหนให้ผมจัด